ตือนภัยกันสักหน่อยค่ะ ช่วงนี้มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบนะคะ ล่าสุดค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการจับชายคนหนึ่งที่เขาได้ฉายานะคะ ว่ามนุษย์100เสียง ดัดเสียงแล้วก็โทรศัพท์ไปหลอกเหยื่อนะคะ ก็มีผู้เสียหายอยู่หลายรายเลยล่ะค่ะ มูลค่าความเสียหายในครั้งนี้กว่า1ล้านบาท ผู้ต้องหาคือนายยงยุทธแก้วนวลจริงอายุ 46 ปี ถูกตำรวจกองกำกับการสืบสวน 2 กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 3 จับได้ที่ห้องพักณเทศบาลตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี หลังมีผู้เสียหายมาแจ้งว่านายยงยุทธปลอมเสียงเป็นคนสนิท แล้วโทรไปหลอกยืมเงิน แล้วก็มีผู้หลงเชื่อโอนเงินไป 7 ครั้งนะคะ รวมมูลค่า 290,000 บาท ทางฝากฝั่งของผู้ต้องหานายยงยุทธรับสารภาพนะคะว่าได้มีการใช้วิธีสุ่มกดหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็โทรออก หากผู้เสียหายรับสายก็จะพูดจาดัดเสียงแล้วก็หลอกล่อให้ผู้เสียหายเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเพื่อนของผู้เสียหาย พอผู้เสียหายหลงเชื่อจะหลอกขอยืมเงิน ซึ่งที่ผ่านมาเคยปลอมเสียงมาแล้วหลายคนนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเคยแอบอ้างเป็นพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 มาแล้วด้วย และจากการตรวจสอบค่ะก็มีการตรวจสอบประวัติของนายยงยุทธด้วยนะคะ พบว่าเคยมีประวัติก่อคดีในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง แล้วก็ก่อเหตุในหลายพื้นที่ มูลค่าความเสียหายรวมเป็นเงินกว่าหลายล้านบาทนะคะ ซึ่งหากใครเคยถูกผู้ต้องหารายนี้หลอกลวง สามารถที่จะติดต่อแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สภ.เมืองนครราชสีมาค่ะ ก็นำข่าวนี้มาเตือนภัยกันนะคะ